โอเค วันนี้เรา มาที่สะพานที่เดิมเลยครับ ที่ที่เราเคยมาเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ โอ้ยน้ำสวยน้ำสวยวันนี้ วันนี้เรามาดูกันว่า หมายที่เราไม่ได้มาตั้งแต่ปีที่แล้วครับ เพราะว่า มันเป็นหน้าน้ำแล้วเนาะ มันจะเป็นยังไงครับ แต่ขอบอกว่าน้ำใสมากครับ โอ้โห มีคนหาปลาด้วย เฮ้ยน้ำใสใช้ได้เลยนะ มีลุ้นมีลุ้นโดนตัวอยู่ โอเคผมมีเวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงนิดๆครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ จะห้าโมงละ เนี่ยครับ สี่โมงห้าสิบสามครับ คือตรงเนี้ยมันเขื่อนมันเสร็จแล้วครับ เขาจะเริ่มกักเก็บน้ำกันละ น้ำใสมาก ก็ไม่ไม่ได้ใสมากครับ แต่ว่าก็ น่าจะพอเล่นได้ครับ วันนี้ผมเอาชุดนี้มา ชุดชิมาโน่ครับ คันก็ X-Pi นะครับ เป็นเวท สองจุดห้า เป็นคันต่อโคนครับ ตัวนี้ดีมาก เซนดีมาก แล้วก็เบามากแค่ แปดสิบ กรัมเอง แล้วก็ลอกก็ สตาร์ดิก เบอร์อะไรนะเบอร์พันนะครับ แล้วก็ใส่สปูนรอง เฮ้ย สีน้ำก็ ไม่ไม่ถึงกับใสนะครับ แต่ก็ได้ลุ้นครับ เปิดด้วยอะไรดี เปิดด้วยเพนซิลดีกว่า อืมอืม โอเคส่งเพนซิลลงไปลองดูก่อนนะครับ นี่ดูบรรยากาศดิ <coughs> เนี่ยตรงเนี้ยจุดเนี้ยมันจะเป็น อีกหนึ่งไฮไลท์ของ หมายตกปลาเราเลยนะครับ แต่ลมโคตรแรงเลย สัตว์ เดี๋ยวเพนซิลน่าจะตีไม่ออกแล้ว <laughs> เพราะว่าลมแรงมากครับ แล้วมาลุ้นกันดูครับว่าจะเดินโดนตัวไหม มาครับตัวแรกของเรา แรงดีแรงดีอุ้ยสนากหรือเปล่าวะ โอ้โหสนากสนากใหญ่ โอ้ไม่ใช่เฮียราชโด โอ้ สาดีใจนะครับปลาสนาก โธ่ ถ่ายรูปหน่อย มาถึงแล้ว เอาใจเย็น โอเค ไปแล้วครับ เปิดครับแต้มแรกวันนี้ชะโด โดนนี่ก็ โอ้ย อะไรเนี่ย ชะโดอีกแล้ว เฮียสองแต้มแล้วเนี่ย นี่มันแหล่งชะโดหรือเปล่าวะเนี่ย กัดง่ายเลยกัน พี่โด ฮะอีกทีนี้ โอ้โห กี่ริมฝั่งนะครับมี พวกปลามันกระโดดครับ เงียบแล้ว โอเค มาลอง popper ดูบ้างครับ ปุ๊บโอ้ยถึงเว้ย popper ผมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทำงานเลยนะ ไม่ค่อยมีผลงานเลย ค่อนข้างเงียบเหงาครับช่วงนี้ popper โอเค วันนี้เรา ก็ถือว่ามาถูกวันนะครับ เพราะว่า ผมก็สุ่มมาแล้วว่ามาดูว่าน้ำมันจะใสไหมครับ ก็โอเคถือว่า ใสใช้ได้นะครับวันนี้ก็ เจอชะโดไปสี่ตัวครับ แต่แต่ก็ไม่เจอพวกสนากพวก กระสูบเลยนะครับ มาแต้มแรกก็ชะโดมาเลย <laughs> งงเลยผม แล้วก็กดมาเรื่อยๆแล้วก็เป็นชะโดทั้งหมดเลย แสดงว่าแถวนี้น่าจะฝูงชะโดเข้านะครับตรงนี้แล้วก็ ปลาอื่นก็น่าจะหายหมด อาจจะโดนก่อกวนหมดนะโอเค วันนี้เราก็ได้สนุกกันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณน้องๆที่อยู่ข้างบนด้วยที่มาช่วยเก็บเหยื่อให้เรานะ เพราะผมตีไปเกาะฝั่งโน้นน้องเขาก็ลงมาเอาให้นะ คือบรรยากาศใหม่ นั่นหน้าเขื่อนมีสะพาน บ้านหาดทรายขาวนะแล้วก็มีหมายของเรา โอเค ไปครับ วันนี้จัดหนึ่งชั่วโมงนิดๆได้สนุกสี่ตัว วันนี้มีน้องใจดีครับ ผมตกปลาอยู่น้องนั่งอยู่ดูอยู่ตรงศาลา นี่เดินมาหยิบเหยื่อให้ผม อะไรเล่นน้ำเหรอ <laughs> น้องน่ารักมากขอบคุณมากครับ เนี่ยครับน้องมานั่งเล่นอยู่ตรงศาลาตรงนี้ ขอบคุณน้องมากๆ